สวัสดีนะครับ อ่า พี่น้องที่สนใจรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนออีกเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นในส่วนของเจ้า Honda Jazz ปี สิบห้า คันนี้นะครับ มาในนามสีขาวบ้างนะครับ เรารีวิวสีสีเทาดำไปเยอะแล้วนะครับ หรือสีอื่นไปเยอะแล้วนะครับ เรามาดูสีขาวกันบ้างนะครับ ในส่วนของเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับ มีออปชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ อ่า ในส่วนของดวงไฟด้านหน้านะครับ ไฟส่องสว่างด้านหน้าเป็น Multi Reflector นะครับ แล้วก็ดีไซน์นะครับ ช่องลมด้านหน้านะครับ เป็นรูปรังผึ้งเนาะ เพื่อระบายความระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อให้รถไม่ร้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างๆครับ อ่า ด้านข้างจะเป็นในส่วนของล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ ตัวนี้ได้ยางใหม่นะครับ อ่า ยางใหม่เลยนะครับ เป็นยางปี สิบเก้า เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ดูแลรักษาง่ายไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่า ระบบรถเนี่ยเป็น Push Start นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อ่ารถเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เป็นในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นสามก้านปกตินะครับ ดีไซน์เหมือนดีไซน์ของ Honda นะครับ เครื่องเล่นนะครับ วิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ปกตินะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ ระบบเกียร์เป็นออโต้นะครับ ระบบเกียร์เป็นออโต้นะครับ โอเค อ่า เบาะในส่วนของเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าปัดดีกว่า เรียกว่าหน้าจอ หน้าปัดนะครับ หน้าปัดเนี่ยบอกความเร็วนะครับ บอกรอบเนี่ยครับ คันนี้เป็นสีฟ้าสวยงามเลยนะครับ สีฟ้าสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ระบบสตาร์ทเนี่ยเป็นระบบ Push Start นะครับ เป็น Engine Start นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของเบาะหลังกันนะครับ ว่าเบาะหลังมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อด้านหลังเลยครับ โอเค เรามาต่อในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ได้เบาะหนังเหมือนกัน แต่ แต่ออปชันเนี่ย ของเบาะ คู่หลังเนี่ยครับ จะมีออปชันอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถพับได้นะครับ โดยการปรับดึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่จากด้านหลังให้ละกันแป๊บนึงนะครับ ดูจากด้านหลังดีกว่าเนาะ มาให้ผมดูให้นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับ มันสามารถพับให้เบาะเป็นระนาบเข้าไปข้างในได้นะครับ อ่า เนี่ยครับ ดึงตัวนี้นะครับ อ่า ดึงตัวนี้นะครับ อยู่ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายของเบาะนะครับ พับลงไปเลยนะครับ เบาะจะเป็นระนาบเดียวกับตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ อ่า พอมันเป็นระนาบเดียวกันแล้วเนี่ย เราสามารถเอามาปูนอนวางของได้มากขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Honda Jazz รุ่นนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นโฉม จี เค แล้วนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่า จี เค คืออะไร จี เค คือรุ่นย่อนะครับของ Honda นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้เป็น จี อี ตัวไหนตัวนี้เป็น จี เค นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาบอกราคากันนะครับ ว่าคันนี้สงวนราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาเรามาต่อในส่วนของราคานะครับ ของเจ้า Jazz Honda GK ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ Jazz GK ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ ออปชั่นเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว V หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับคันนี้ สี่แสนสี่หมื่น บาท ลูกค้าฟังไม่ผิดครับ สี่แสนสี่หมื่น บาท ผ่อนอยู่แค่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท ซึ่งคุ้มแน่นอนครับ ได้รถใหม่ ไมล์น้อยนะครับ ใช้งานง่าย รถผมไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องและไม่ชำรุดสูญหาย รถเดิมทั้งหมดนะครับ รถเดิมทั้งหมดเลยนะครับ หากสนใจทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้ด้านล่างของวิดีโอนี้ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง สี่ เก้า สาม แปด ห้า เอ นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด มิกกี้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อต่างๆเนี่ยผมทิ้งไว้ด้านล่างใต้ description นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ข้อที่ลืมไม่ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ของสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ